นี่หน้าหนึ่งทุกฉบับนี่ครับคุณผู้ชม
เขาที่เขาบอกว่าเจมส์จิคลิปหลุดเนี่ยนะฮะ
คลิปหลุดเจมส์จิอันนี้พูดตรงๆเมื่อวานนี้เห็นก็ช็อกว่าเป็นไปได้หรือเปล่าใครจะพูดเรื่องนี้
ครับผม อืม
แต่ฉันไม่เชื่อเพราะว่าหน้าก็ไม่เหมือนคือล่าสุดเนี่ยมันมีคลิปที่หลุดออกมาเหมือนแบบเป็นคลิปที่มีอะไรกับ
อ่ะ เอาว่ามา เรามีภาพไหม
ผู้หญิง
มีภาพไหม
นะ ช่วงนี้คนในวงการบันเทิงต้องยอมรับว่ามีข่าวกันเยอะพอสมควร
จริงจริงครับ
ล่าสุดเมื่อวานคลิปหลุดออกมาเนี่ยหลายๆคนบอกเฮ้ยเป็นเจมส์จิรายุแน่นอน
อ่า
ถึงขนาดคุณปิ๊กฌาณฉลาดเนี่ยผู้จัดการของคุณเจมส์จิเนี่ยออกมาบอกว่าไงรู้ฮะน้องเจมส์เพิ่งโทรมาบอกยืนยันว่าไม่ใช่ตัวเองแน่นอนน้องเจมส์บอกว่าหน้าคล้ายน้อยไปหน่อย
อืม
เขาบอกดูดีๆสิมีจุดที่ไม่เหมือนกันตั้งหลายจุดฟันก็น่าจะเหยินไปนะ
ครับ
ฟันก็จะเหยินไปนอกจากนี้นะฮะพี่ปิ๊กได้ทำ
จมูกทู่
อันนี้ไม่ใช่แล้วล่ะ
หนังสือ
จมูกทู่กว่าเยอะ
จริง
อันเนี้ยเจมส์อันเนี้ยเจมส์ แต่อันเนี้ยไม่ใช่แล้วล่ะ
ไม่ใช่
คือเอางี้ดีกว่าผมดูมาหมดแล้วคลิปนี้เนี่ย
อ่ะโอ้โห
ดูทั้งคลิปเลยเหรอ
โอ้ยไวมาก
คลิปทั้งหมดเนี่ยมี16วินาทีนะครับ16นาทีนะครับผมคลิปนี้
วินาทีหรือนาที
16นาทีครับผมแต่ผมดูแค่
นาทีเลยเหรอ
นาทีเดียว ไม่ไหวโอ้
ทำไม
คือแบบเว้ย
อดใจไม่ไหวจะต้องลงอ่างอีก
ไม่ใช่มันดูแล้วมันรู้สึกโอ้โหมันเป็นเด็กวัยรุ่นที่แบบว่าคือ
หรือยังไง เสียเงินลงอ่างตลอดอีแจ็คช่วงเนี้ย
มันไม่ work อะมันไม่ work ครับผม
แต่มีบางกระแสบอกว่าเป็นน้องป๊อปนี่ใช่ไหม
ป๊อปถากูล
ใช่มีบางกระแสบอกว่าเป็นป๊อปฐากูล แต่ว่าเขาก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่ แล้วก็มีคำพูดนะคะ บอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ ผมอายุจะ 30 แล้ว การมีเซ็กส์เป็นเรื่องปกติ แต่ไม่ใช่เรา ดีใจที่ทุกคนยังพูดถึงนึกถึงมีชื่อผม ต้องมีซิกแพคบ้างอะไรบ้าง
คุณป๊อปไหน
ไม่กลัวว่าคนจะเข้าใจผิด
อ๋อ
มันไม่ใช่ผม ผมไม่แคร์ มีหลุดมาก็ไม่เป็นไร แต่อย่ามีเลย ไม่เคยถ่าย
คือผมดูแล้วผมรู้สึกแล้วว่าผมก็ศึกษากับเพื่อนๆในกลุ่มที่ผมเนี่ยคือผมเนี่ยปกติก็จะเป็นคนดูเพราะว่าผมโสดอยู่ไงตอนนี้ผมก็
นี่แหละค่ะ
วิเคราะห์มาแล้วว่า
มันเกี่ยวไหมเนี่ย
เกี่ยวครับผม
วิเคราะห์มาแล้วว่ายังไง
วิเคราะห์มาแล้วก็คือจริงๆแล้วไม่ใช่เจมส์จีแล้วก็ไม่ใช่ทั้งคุณป๊อปครับ
ครับ
สรุปคือ
คือเด็กนักศึกษาฟิลิปปินส์นะฮะ
ไม่ต้องแกไม่ต้องวิเคราะห์แล้วหนังสือพิมพ์เขาก็ลงไปเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าสรุปแล้วเนี่ยที่แท้ก็คือสองนักศึกษาฟิลิปปินส์คลิปหลุด
คือ
และรู้หรือเปล่าว่าทางมหาลัยกำลังเล่นงานอยู่นะฮะทั้งสองคนนี้เพราะว่าเขาเนี่ยคือดันลืมโทรศัพท์ไว้บ้านเพื่อน แล้วผู้ชายนะตัวผู้ชายลืมโทรศัพท์ไว้บ้านเพื่อนคลิปก็เลยหลุดออกมา ทางมหาลัยเห็นปุ๊บก็เลยรู้สึกว่าฉันจะเล่นงานเพราะว่าเขาเนี่ยเรียนคาทอลิก
คาทอลิกเป็นยังไงคาทอลิก
เนี่ย ผมเรียนอยู่ที่คาทอลิกโรงเรียนประจำพวกคริสเตียนอะไรอย่างงี้เขาบอกว่าคาทอลิกถ้ายังไม่แต่งงานกันห้ามมีเซ็กนะฮะ
อ๋อคือจริงๆตามหลักคาทอลิก
นี่คือต้องเข้าโบสถ์ก่อนนะฮะเข้าโบสถ์ก่อนนะฮะ ถวาย sister mother father คือผมเรียน
ถวายอะไร
ถวายอะไร
เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรเข้าโบสถ์อ่ะ
ถวายอะไร รับศีลอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
รับ
บอกต้องแต่งงานก่อน
ถวายซิสเตอร์มาจะเป็นเรื่องบ้าหรือเปล่า
ขอโทษไม่รู้ไม่ค่อยได้เข้า
ไม่ต้องอธิบายเยอะแค่บอกว่าต้องแต่งงานก่อนทำพิธีจบ
ต้องแต่งงานก่อนอ่ะ ไม่รู้ขอโทษครับขอโทษครับคือ
อธิบายซะเยอะ
ผมก็เรียนคาทอลิก
ถวาย sister
แกไม่ได้เรียนโรงเรียนวัดมาเหรอ
ผมเรียนคาทอลิกครับโรงเรียนประจำครับผม
อ๋อแคทอลิกคาทอลิก
โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียน มาราสวรรค์ครับผม มาราสวรรค์ก็คือจะเข้า Holy Mary
คือเอาง่ายๆ พอ
อย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะ
คือสรุปง่ายๆคือว่าโรงเรียนเนี้ยคาทอลิกเขาค่อนข้างเคร่งครัดมหาลัยเนี้ยเมื่อคลิปมันหลุดออกไปปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวเด็กสองคนเนี้ยอาจจะต้องโดนพักการเรียนหรือโดนไล่ออกเนื่องจากเขาเคร่งครัดมากถ้าฟิลิปปินส์เนี่ยมันจะเคร่งครัดเกี่ยว
ใช่
อืม
กับเรื่อง
จริง
การแสดงออกหรืออะไรอย่าง
ทางกฎหมายเขานะ
เห็นข่าวนี้แล้ว
นี้มาก
ค่ะ
เครียดผมเครียดมาก
ครับ
กลับมาจากยุโรปปรากฏว่าเพิ่งรู้ตัวมือถือหาย
ฮะ
มือถือใคร
มือถืออันเก่าไงแล้วเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ใช่ป่ะ
อืม
แล้วภาพ
ฮะ
เดี๋ยว
ภาพใคร ภาพตัวเองเหรอภาพ
อืม
แต่ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นเราก็เครียดโอ้ย
อะไร
เวลามือถือหายมันเสียวนะแล้วก็นั่งทบทวนเอ๊ะมันมีคลิปหรือว่ามีปรากฏเป็นคนไม่ชอบถ่ายคลิปเหมือนมดดำไง
ฉันไม่เคยถ่ายอยู่แล้ว
ก็เลยรอด
จะถ่ายได้
แล้วมีอะไรหรือเปล่า
ใจเปล่าใจเปล่า
ฉัน
วะ
ไม่ถ่ายตัวเองแต่ถ่ายชาวบ้านหรือเปล่า
ชอบไป ฉันเป็นผู้กำกับ <laughs> ฉันฝึกงานเป็นผู้กำกับ action อย่างนี้
ผู้จัดการเจมส์จิจะออกมาแถลงบอกว่าภาพเนี่ยเหมือนกับเจมส์จิน้อยไป
ครับ
อืม
หน้าตาไม่เหมือนเจมส์จิเลยเนี่ยแถลงการอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
ครับผม
อืมใช่ค่ะ
ตกลงไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่แน่นอนมีพูดภาษาอังกฤษด้วย
รอฮะ
โอ้เบบี
เบบี้
ผม
อ่ะ
ไม่ใช่แน่นอน
นี่ฟังทั้งคลิปใช่ปะ
โอ้โห เดี๋ยวกลับไปดูอีกเดี๋ยวกลับไปดู
สรุป
แค่คุณกดปุ่ม Subscribe ตรงนี้นะครับเราก็จะมีคลิปดีๆสนุกสนานนะครับฮอตๆมาให้คุณผู้ชมดูทุกวันนะครับผมกดเลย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 